ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีเท่าไหม จะเป็นยังไงถ้าฉันได้ทำเหมือนเก่า เราจะยังรักกันหรือเปล่าถ้าไม่ปล่อยมือกัน เธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจาง เธอสบายดีไหม แต่ต้องเธอยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากอยู่แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันนั้นคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรง จะสุขใจฉันอยากให้เธอยิ้มใจเหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน รู้บ้างไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอ ถ้ามีโอกาสได้รักเธอใหม่ จะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเธอให้หายไปอีกเลยรักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจาง เธอสบายดีไหม แต่ต้องเธอนี่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากอยู่แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันนั้นคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจฉันอยากให้เธอยิ้มใจเหมือนเก่าเหมือนตอ เรารักกัน ในวันที่ไม่มีเขาและยังมีทุกความทรงจำอยากเพียงอยากคิด เธอสบายดีไหม
เป็นคำถามที่ยังกังวลอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่มีฉัน
ชีวิตเธอเป็นยังไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจฉันอยากให้เธอคิดถึงมันเก่าเหมือนตอนเรารัก กัน สวัสดีทุกคนครับ ผมNONTTANONTครับ สวัสดีครับ ว้าว จะบอกว่าเป็นเกียรติมากๆจริงๆนะครับ ได้อยู่ท่ามกลาง แฟนๆของหลายๆศิลปินเลยนะครับ แฟนๆของ รอข้างหลังนานมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นเครื่องยิงสโมกพอดีนะครับ ลมควันอยู่ประมาณตั้งแต่ Happy Ending ขึ้นนะครับ แล้วก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดเลยคือรอบแรกนี้เป็นรอบที่เราเปิดได้ด้วย คนที่ร้องหลายๆเพลงของพี่แอมได้แล้วก็รักพี่แอมแน่นอน ขอบคุณมากๆที่ร่วมร้องไปด้วยกันเมื่อกี้นะครับพวกคุณเป็นกลุ่มคนดูในรอบแรกที่ดีมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ตัวผมเองเนี่ยก็ถูกชักชวนมานะครับในคอนเสิร์ตวันนี้โดยที่ ก็ไม่คิดว่าจะเป็น1ใน7ครับ โดยส่วนตัวเนี่ย มาด้วยความรักนะ มาด้วยความตั้งใจเพราะว่าการมีคอนเสิร์ตให้กับ songwriter ในยุคทุกวันนี้มีน้อยมาก น้อยมากนะครับ แล้วก็คุณอัจฉริยานี่เขามี ผลงานที่มากพอที่จะ ทำได้3คอนเสิร์ตในงานเดียวด้วยซ้ำ แน่นอนว่าถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของ ชิ้นงานที่ได้ทำกับพี่แอมที่ผ่านมาอย่างเพลงรักแรกเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นงานที่ เมื่อปีที่แล้วปี2ปีที่แล้วเนาะที่ได้ทำกับพี่แอมไปนะครับแล้วก็เป็นคนที่สร้างความประทับใจในทุกชิ้นงานให้กับผมเลย แต่ถ้าย้อนไปในชิ้นงานแรกที่ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เก่งมากๆทั้งที่มีความสูงแค่150เซนเท่านั้นแต่ว่า เธอ
บูลลี่อ่ะ
อ๋อคุณบูลลี่เหรอครับ พวกคุณคือชาวเน็ตเหล่านั้นสินะครับ ที่แบบว่ากระดิกนิ้วขวาแล้วก็ผิดทันทีใช่ไหมฮะ ไม่แต่ในที่ผมพูดที่นี้เนี่ยคือหมายถึงว่า ตัวเล็กนิดเดียวเองอะ ได้เจอพี่แอมตัวจริงๆแล้วก็พี่แอมตัวเล็กนิดเดียวเลยแต่ว่าเป็นคนที่สร้างแรงสั่นสะเทือน ให้กับ วงการเพลงไทยอยู่ตลอดเวลาที่ ผมได้ทำเพลงพิงครับวันแรกที่ไปอัดเพลงเนี่ย พี่แอม ทักผมเรื่องแรกไม่ใช่เรื่องการร้องหรือเรื่องของเพลงแต่ว่า ทำไมใส่เสื้อสีนี้มา มันเป็นกาลากินี ผมใส่เสื้อสีชมพูไปอัดเพลงนั้นนะครับ แล้วก็ ตัวผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยว่า งานชิ้นนี้เนี่ยมันมหัศจรรย์มากแล้วก็ คุณอัจฉริยานี่คือ ของจริงมากๆเลยคือแม้แต่วันที่ผม ใส่เสื้อที่เป็นสีกาลากินีที่สุดประจำวันนั้นไป เพลงนี้ก็แตะ100 ล้านวิวไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมจะบอกนั่นก็คือว่า บางที มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอยู่กับสีเสื้อ แต่ว่า มันเกี่ยวกับคนที่สร้างเพลงนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วก็นั่นคือความสำคัญ ของคนสร้างเพลงนะครับ ไม่ต้องตบมือให้ผมนะครับตบมือให้คุณอัจฉริยานะฮะ ซึ่งไม่รู้เธอเดินไปไหนแล้วนะครับ เธอน่าจะเป็นคนเดียวในคอนเสิร์ตนี้ด้วยที่สามารถเดินข้างล่างเวทีนี้โดยที่ไม่ต้องก้มเลยนะครับ ผมสงสารทีมงานเสื้อผ้ามากจับแล้วจับอีกนะครับ แต่นั่นแหละแล้วก็ผมว่า เมื่อพูดมาถึงขนาดนี้นะครับผมอยากให้ณช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ HERVERSE and HISVOICE แต่จะเป็น HERVERSE and our voice นะครับเพลงต่อไปที่เราจะร้องด้วยกัน คุณสะดวกหรือเปล่า โอเคนะซึ่งเมื่อกี้เท่าที่ดูแล้ว พวกคุณไม่ต้องกังวลเรื่องร้องเพี้ยนนะครับเพราะเมื่อกี้ที่พวกคุณทำก็ไม่ได้ร้องตรงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีใครเสียและไม่มีใครได้จากสิ่งนี้คุณจ่ายเงินมาแล้วคุณมีความสุขกับโมเมนต์นี้ให้ดีนะครับ เพลงต่อไปนี้ผมอยากได้ยินตั้งแต่หน้าสุดตรงนี้เลยนะ front row ไปจนถึงหลังสุดเลยนะ ได้ไหมไหวไหม พยายามตื่นตัวเรื่อยๆนะครับเพลงช้าเราอีกเยอะเลยนะครับ งั้นนี่คืออีกหนึ่งเพลงที่ผมได้ร่วมทำงานกับคุณแอมอัจฉริยานะครับแล้วเราจะร้องเพลงนี้ให้คุณแอมได้ยินกันนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าพิงนะครับรบกวนด้วยนะครับ มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ ปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้ายลองดู ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไหมว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ เธอเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ เธอเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีไหลเธอพิงเมื่อเธอต้องการด้วยกัน มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไหมว่าคนที่ข้างเธอ มาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ ท่อนสุดท้ายครับ มันจะขึ้นอยู่กับพวกคุณเอง ดังแค่ไหนก็ตามแล้วแต่คุณเลย อยากให้เธอลองรัก
ครั้งแรกที่เธอได้
พบรัก มองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่อยู่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ